สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอานะครับ เพื่อนสมาชิกทางเพจและ Facebook นะครับผม เวลาวันนี้วันที่สิบห้านะครับของเวลา ตีหนึ่งนะครับผมตีหนึ่ง สิบห้านาทีนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำหวยนะครับ หวยสูตรหลักสิบนะครับ วิ่งลูดให้ดูนะครับจับชนหลักสิบนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม คลิปคลิปนี้นะครับไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้า สองพันยี่สิบสามนะครับผมมาเลยนะครับผม โดยนะครับสามตัวบนนะครับ สี่เจ็ดแปดนะครับเราจะยึดหลักเลขเจ็ดนะครับผมหลักสิบนะครับลงเจ็ดไปเลยครับผมอ่ะเจ็ดลบหนึ่งนะครับเหลือหกนะครับผม อ่ะหก บวกสามนะครับหกบวกสามคงที่หกเจ็ดแปดเก้านะครับผมอ่ะ ใส่เลขเก้าไปเลยนะครับผม แปดบวกสี่คงที่นะครับผมอ่ะแปดบวกสี่คงที่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับใส่สองเลยนะครับผมอ่ะ สอง สองบวกนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมสองสาม นะครับสองแล้วก็สาม สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสามเป็น หกนะครับเดี๋ยวผมจะจับหลักสิบให้ดูนะครับผม อ่ะ หลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยโดย เราจะใช้นะครับ หลักหน่วยเราจะใช้ตัวหน้านะครับของรางวัลที่หนึ่ง เก้าหนึ่งห้านะครับผมอ่ะเก้าหนึ่งห้าแล้วห้าห้า ห้าจะมาบวกกับหนึ่งนะครับห้ามาบวกหนึ่งอ่ะหลักหน่วยนะครับของเลข ล่างนะครับสองตัวล่างนะครับงวดประจำวันที่ผ่านมานะครับผมห้าบวกหนึ่งนะครับ ได้หกหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับผมอ่ะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่นะครับเป็นสิบสี่นะครับใส่สี่ลงไปนะครับ อ่ะ สี่ สี่บวกหกได้เท่าไหร่ได้สิบนะครับลงศูนย์ไปเลยนะครับผมอ่ะ เราจะเห็นผลลางๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับผมตัวนี้นะครับ มีลุ้นนะครับผมมีลุ้นสองตัวบนนะครับผมมีลุ้นสองตัวบนก็คืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่ะหลักสูตรแนวทางตัวนี้นะครับเราจะยึดหลักสิบไว้นะครับผม ฮะ เพราะว่าผม บางครั้งผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้จับนะครับนี่ตัวนี้นะครับผมอ่ะเจ็ดแปดสองนะครับงวดที่แล้วนะครับนี่จะเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับผมอ่ะนี่เราจะยึดหลักสิบหกเจ็ดศูนย์มันจะมีสิบนะครับหลักสิบนะครับตัวนี้นะครับ หลักหน่วยหลักหน่วยเราสามารถจับหลักหน่วยได้ทั้งสองข้างเลยนะครับผมอ่ะเนี่ยแปดเจ็ดเจ็ดแปดตัวนี้นะครับผมที่ผมจับได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูตัวนี้นะครับผม อ่ะโดยจะยึดสองสามหกนะครับผมโดยเจ็ดนะครับหกแล้วก็สี่แล้วก็เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับผม นะ ยังไงก็ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผม เลขบนสองตัวนะครับผม อ่ะสอง สองตัวบนนะครับผมอ่ะ สองตัวบน อ่ะ จับชนอย่างน้อยก็ต้องมานะครับผมผมว่า สองตัวบนจับชนนะครับผมอ่ะ มีสองนะครับ ชนเจ็ดสองเจ็ด สอง สี่นะครับแล้วก็ สองศูนย์นะครับผม อ่าส่วนสองหกจะมาไหมนะครับ เรามาดูกันนะครับผมสองเก้านะครับผม อ่า มีโอกาสมา มาได้ตลอดนะครับ เอาเป็นเลขสามนะครับผมสามเจ็ด นะครับ สามสี่ สามศูนย์ สามเก้า หกเจ็ด หกสี่ หกศูนย์ หกเก้านะครับผมอ่ะ นี่แหละครับผม แนวทางจับชนสองตัวนะครับสองตัวบนนะครับ อ่ะ แนวทางจับตัวสองตัวนะครับจะได้ หลักสองหลักสามหลักหกนะครับผมอ่ะก็คือหลักสิบนะครับผมตัวนี้นะครับผม อ่ะผมจะวางแนวทางไว้นะครับผม อ่ะ ยังไงนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อ่ะ มันต้องมานะครับภายในหลักสองหลักสามหลักหกนะครับต้องมาภายในตัวหนึ่งไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอ่ะดูเพื่อเป็นแนวทางให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับอ่ะในงวดประจำวันที่สิบ หก เดือนเก้าสองพันยี่สิบสามทำไว้นะครับผม ทำไว้วันที่สิบห้านะครับเดือนเก้า สองพันยี่สิบสามเวลานะครับ ตีหนึ่งยี่สิบ นะครับผมอ่ะ เรามาลองดูว่า งวดประจำวันที่สิบหกนะครับผมสองตัวบนจะออกตัวไหนนะครับภายในเลขสองเลขสามเลขหกนะครับผมอ่ะ โดยจะมีสองเจ็ด สองสี่ สองศูนย์ สองเก้า สามเจ็ด สามสี่ สามศูนย์ สามเก้าแล้วก็ หกเจ็ด หกสี่ หกศูนย์ หกเก้านะครับผมอ่ะ เรามาดูกันนะครับผมในงวดประจำ วันที่สิบหกนะครับว่าสองตัวบนจะออกอะไรนะครับผมอ่ะ ผมทำไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ อ่าชอบตัวไหนก็ใส่ไปเลยนะครับอันนี้หลักสิบนะสอง สาม หกนะครับผม อ่ะทำไว้เพื่อเป็นแนวทาง ที่เหลือสามารถจับได้เลยนะครับผมอ่ะ ยังไงก็ ขอบคุณนะครับ